สวัสดีครับ นี่คือ คิว แอนด์ เอ part ที่ สอง ใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ คลิปนี้มันอาจจะสั้นไปหน่อย เพราะงั้นเรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า มันเป็นคอนเทนต์ที่ผมไม่เคยทำเลยนะ อ่านคอมเมนต์นายเองก็เป็นได้นะชายชาตรีเนี่ย อันนี้ของผมเองเป็นอยู่แล้ว <laughs> เป็นชายชาตรีอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้หน้าโมไอตอนแรกผมหาอีโมจิหน้าโมไอไม่เจออะตอนผมทำ YouTube ใหม่ๆ เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะผมก็หาหาหาตอนแรกหาไม่เจอวันที่สองวันที่สามถึงหาเจอมันซ่อนเอาไว้ไง มันไม่ซ่อนหรอกผมตาถั่วที่หาคือหน้าตาพี่แกดูจริงจังมาก <laughs> เออ นี่คือช่องเกย์ที่สุดในประวัติศาสตร์ <laughs> จริงจัด <laughs> ช่องเกย์ที่สุดในประวัติศาสตร์ อาจจะมีช่องที่เกย์กับผมก็ได้ เออ ใครจะไปรู้ มันสนุกนะ ชักว่าวกับเพื่อนใช่ไหม มันสนุกนะที่มันคอนเทนต์สองแง่สองง่าม ชายชาตรี แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้ และแม้ I don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี ว้าว อัจฉริยะ <laughs> ฟังแล้วคิดลึก ทุกวันนี้ยังสงสัยทำไมเราถึงได้กดติดตามช่องนี้กัน <laughs> นี่เป็นช่องที่มีสาระและให้ความรู้ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วในประเทศไทย ไม่เคยมีอะไรอย่างนี้มาก่อน สมกับที่ตัวเองเคยบอกไว้ว่าช่องนี้ก็กลายเป็นช่องเกย์ <laughs> จริงเหรอ ผมไม่ค่อยคุ้นโปรไฟล์ฮะ เอ่อ อย่าเปลี่ยนโปรไฟล์บ่อยนะ เวลาที่คอมเมนต์แล้วผมอาจจะจำไม่ได้ ผมไม่ได้อ่านชื่อไง ผมจำโปรไฟล์อ่าพี่ขอโทษนะที่คิดว่าพี่เป็นเกย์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 ทำไมมันดูแปลกๆ <laughs> เออแม่เพื่อนที่นั่งฟังหันมาเลยทีเดียว หันมาแบบไหนอะแบบนี้เหรอ เออ อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ชักว่าวที่หมายถึงชักว่าวใช่ไหม ใช่ชักว่าวนั่นแหละว่าวที่ลอยอยู่บนฟ้า channel ที่ให้ความรู้และเป็นไลฟ์โค้ชที่ดีที่สุด ผมไม่แค่ชักว่าวให้เพื่อนเอ่อแต่ผมให้เพื่อนด้วย แต่ถ้าวันไหนเกย์มากๆ <laughs> ก็ผลัดกันเสียบ <laughs> อะไรวะ อันนี้มันส่งแจ้งกันไปนี่มันไม่สองแง่สองงามแล้ว อันนี้มันมีงามเดียวแล้วนะเนี่ย คอมเมนต์งามเดียว เอ่อสิบอันดับช่องที่เกย์ที่สุด อันดับที่หนึ่ง SLR Channel <laughs> ผมอยากทำกับพี่บ้างจัง ผมชอบการชักว่าวมากครับ ที่บ้านผมทำว่าวขายพอดี <laughs> เออชักว่าวมันต้องชักในที่สาธารณะอะดิ ในนาในนาไม่ค่อยเหมาะนะ แถวสนามหลวง <laughs> เขาแข่งชักว่าวกันด้วยใช่ไหม เราชายชาตรีไปแข่งชักว่าวกัน <laughs> เออ ผมได้ไปแข่งดูนะชักว่าวแบบไหนที่ผมสับสนไปหมด ชายที่ได้ชายคือยอดชาย ไม่ต้องเสียเวลาชักซื้อเครื่องให้เพื่อนก็ได้นะ ติดมือได้ด้วย sex toy มันไม่ถูกกฎหมายใช่ไหมในไทย เห็นโดนจับกันเยอะเลย ถูกครับ <laughs> ถูกจับ <laughs> เออ เดี๋ยวผมสอนเพื่อนชักว่าวเอง สุดยอดไปเลย ดูช่องนี้แล้วได้อะไรบ้างเนี่ย <laughs> ได้ความรู้ไง ได้ความรู้แล้วก็สามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เออ เป็นไลฟ์โค้ชเบาๆ อันนี้เป็นมีมห่วยที่ผมทำไม่นานละ น่าจะ สามสี่ เดือนละจำไม่ได้ ส่วนอันนี้ <laughs> คนละเรื่องเดียวกัน เจ้าที่วิญญาณ เจ้าที่ตัวเป็นๆ เจ้าที่ของสวนมะม่วง <coughs> มันคนละเจ้าที่ <coughs> เจ้าที่หรือเจ้าของสวนครับ เจ้าที่เจ้าของที่ เจ้าที่ไอ้คนเป็นๆ headshot ตึงๆ <laughs> จากจะไปหาเจ้าที่กลายเป็นเจ้าที่นั่นแหละ เออแนะนำสวนทุเรียนครับ น่าจะพิสูจน์ง่ายกว่า ทุเรียนมันเอายากอะดิ ทุเรียนมันอยู่สูงมากใช่ไหม ผมไม่เคยเห็นต้นทุเรียนจริงๆเลยนะ เออแต่เคยเห็นในคลิปมันต้นสูงๆใช่ไหม เวลาจะเก็บเขาก็ต้อง โยนลงมาแล้วไอ้คนที่อยู่ข้างล่างก็คอยเอากระสอบ ทำอย่างเงี้ย <laughs> ทำได้ไงว่าผมเสียวมากเลยนะ ทุกครั้งที่ผมเห็นคลิปเก็บทุเรียนนะ ผมจะคิด <laughs> ต้องมีสักวัน มันต้องมีสักวันแหละ แต่เขาเป็นมืออาชีพมากเลยนะ มันไม่เคยมีข่าวทุเรียนทับหัวคนเลยใช่ไหม <laughs> ไม่เคยมีเนาะ เออ นึกว่าผมต้องถอดกางเกงลงให้เจ้าที่ อือหือ ทางพ่อ <laughs> ผมกินข้าวตั้งแต่ตอนเย็นละ กินน้ำทั้งหน่อย ที่คอผมมีเสมหะอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็เสียงแตกๆเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะผมกินโออิชิ แล้วก็ผมแช่น้ำแข็งใช่ไหม เย็นๆเลย พิมพ์อะไรไม่พิมพ์ มาพิมพ์ชื่อเพลงลองไปค้นหาดูได้ มันคือแฮชแท็กใช่ไหมนี่ไงแฮชแท็ก music <laughs> แหมดีจริงๆ ชีวิตนี้มีช่องเก๋ๆเพิ่มมาหนึ่ง เรียว <laughs> ลองแล้วครับล่าสุดใช้ขึ้นพลังบุญได้แล้วครับ <laughs> ไอ้มีมขึ้นพลังบุญที่ผมอยากทำเหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกจะมีคนทำไปเยอะแล้ว ผม <laughs> ไม่อยากทำอะไรไปทับซ้อนคนอื่น ขอบคุณครับที่มาแนะนำผมอยากเป็นเกย์ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนี่มันกาวตาซุด ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความเป็นเกย์นะเนี่ย คลิปนี้ เงินพร้อม จมูกพร้อม เออ เดี๋ยวนะ รู้สึกกาวตราซุดผมจะ แย่ละ ผมหากาวตราซุดตัวเองไม่เจอ เอาไปทิ้งไหนแล้วก็ไม่รู้จำได้ว่าวางไว้ตรงนี้นะ น่าจะมีคนมาย้ายไปแน่เลย โอ้ยทำกาวหาย ไม่น่าเลยผม แย่จริง คลิปต่อไป วิธีฟิตหุ่น วิธีมีลูกครับว่าวนี่ไม่น่าจะมีลูกได้ หรือเปล่า จริงครับพี่กล้ามผมขึ้นเลย แต่ขึ้นแค่ข้างที่ถือมือถือ ข้างที่ชักว่าวแม่งกล้ามไม่ขึ้น เดี๋ยวนะ ปกติมันต้องขึ้นข้างที่ชักไม่ใช่เหรอ ต้องใช้สองมือไง ลมแรงไง มันต้องใช้สองมือดึงไง ตามมาจาก TikTok ครับ โอเค มีคนเดียวเหรอเนี่ย ตามมาจาก TikTok ผมได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งไลค์ครั้งแรก ขอบคุณครับ หนึ่งสี่หนึ่งแล้ว ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อยู่ห้องน้ำนานจนแม่ถาม อันนี้น่าจะเริ่มแห้ง <laughs> เอ่อ คลิปไม่ถูกใจครับ เลยนานหน่อย เออ <laughs> บางที <clears throat> เราเลือกดู เฮ้ย อันนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็เปิดไว้อีกแถบนึง อันนี้ก็น่าสนใจ เปิดไว้อีกแถบนึง เปิดไว้สี่ห้าแถบเลย แต่พอดูจริงๆ ดูแค่แถบเดียว เสร็จแล้วก็ปิดทิ้งทั้งหมดเลย โถ่เอ้ย ดีสุดชักว่า ชายชาตรีของแท้ ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี อยู่กับทุกคนในครอบครัวและไม่ได้เบาเสียง <laughs> นี่ลูกดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่พ่อดูด้วยอะไรเงี้ย วิธีทำให้กล้ามขึ้น วิธีสอนให้เป็นเกย์ <laughs> ไม่หรอก อันนี้มันวิธีทำให้กล้ามขึ้นนั่นแหละทำแล้วทำได้จริงครับ สุดยอดไปเลย ขอบคุณที่ให้คำแนะนำแต่สามไก่สี่ละ อย่าบอกนะว่า ชักว่าว ชักว่าว มันไม่ใช่ชักว่าวชักว่าวผมชักว่าวมาห้าปี <laughs> ไม่มีกล้ามสักที มีแต่แขนขวากล้ามไม่ใหญ่สักที มันต้องใช้สองมือพร้อมกันน่ะแต่ก็เป็นปกติของคนที่ใช้สายว่าวเล็กนะมันไม่สะใจวะทำไมมันไม่สะใจวะอะไรเงี้ยก็คุณใช้สายว่าวแค่อันเท่านี้มันก็เลยไม่สะใจไงเนี่ยใช้สายใหญ่ๆเลย แล้วใช้สองมือนะมันจะได้สะใจแล้วก็กล้ามก็จะขึ้นเยอะกล้ามก็จะขึ้นเร็ว เชื่อเถอะ <laughs> มันแปลกๆ <laughs> ไม่แปลกหรอกทุกคนก็เคยชักว่าวใช่ไหมตอนเด็กเราอยู่ในทุ่งนาแล้วก็ชักว่าวกันเออสมัยเด็กผมก็ไปชักว่าวกับเพื่อนในนาประจำเวลาที่เขากองข้าวเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเออมันก็จะมีที่วิ่งเล่นเยอะแยะเลยผมก็ไปชักว่าวกับเพื่อนผมแต่ว่ามันมีครั้งหนึ่งที่ผมจะไปชักว่าวกับเพื่อนเราเพิ่งทำว่าวกันเสร็จเลยแล้วก็เราปั่นจักรยานไปใช่ไหมแล้วจักรยานมันก็ล้มอ่ะแล้วเพื่อนก็เจ็บแขนเพื่อนผมก็ชักว่าวไม่ได้ละเราไปถึงในนาแต่ว่าเพื่อนผมชักว่าวไม่ได้ผมก็เลยชักว่าวให้เพื่อนแทนเพื่อนผมก็ดีใจใหญ่เลยที่เห็นผมชักว่าวให้เขาอืมก็ว่าวเราเพิ่งทำมานะหลังจากนั้นพอแขนเพื่อนผมหายเจ็บแล้วใช่ไหม <coughs> เขาก็ขอชักว่าวให้ผมบ้างทีเนี้ยจากนั้นเราก็สลับกันชักว่าวให้กันและกันตลอดมาจนโตขึ้นเราก็ยังชักว่าวให้กันอยู่นะสลับกันชักว่าวให้กันจนถึงตอนนี้เพื่อนผมก็ไปทำงานต่างประเทศแล้วเราก็โตกันแล้วถึงวัยทำงานแล้วใช่ไหมทุกครั้งที่เรามาเจอกันเราก็จะชักว่าวให้กันและกัน เสมอ <laughs> ขอบคุณสำหรับคลิปดีอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วนี่หว่าตามมาจาก TikTok ครับอ๋อมีคนมีสองคนละคนที่ตามมาจาก TikTok ได้ข้างเดียวแล้วข้างนี้ถือโทรศัพท์แล้วครับบอกแล้วใช้สองมือสี่วิธีฟิตหุ่นวิธีการมีลูกเดี๋ยวนะสักว่าไม่มีลูกนะแต่เราเป็นผู้หญิงนะก็ต้องแบบนั้นนะผมรู้ว่าพี่เป็นเกย์รู้ได้ไงอะพิสูจน์แล้วเหรอผมที่เห็นเพื่อนมีกล้าว ไม่ใช่กล้ามนี่หว่านี่มันกล้าวเลยถามไปว่านายชักว่าวหรือยังพี่มีกิจการเป็นของตัวเองแล้วเริ่มกิจการได้ไงหายตูดไง <laughs> อยู่ในซุดกาวยี่ห้อไหนก่อนทำคลิปครับ แน่นอนกาวตราซุดแต่ผมหาไม่เจอแล้ว <laughs> น่าจะหายไปแล้วไม่รู้ใครเอาไปทิ้งหรือเปล่าคลิปแนวยาวไม่ค่อยมีคนดูเลยแฮะอันนี้พันห้าอันนี้ห้าร้อยเก้าสิบห้าเองอะ อันนี้เจ็ดพันแปด อันนี้อันนี้น่าจะเยอะสุดละ คิว แอนด์ เอ กาวตราซุดกาวตราซุดนี่ผมไม่หวังเลยนะว่าจะได้ สามพัน ผมลงไปงั้นเองแต่ว่าได้ สามพัน เยอะมากเลยฮะ Elden Ring Boss Fight อันนี้ลง ลงมาตั้งแต่ยังไม่ถึงพัน sub เลยยังไม่ถึงห้าร้อย sub มั้งแล้วก็ หนึ่งหมื่น sub สามสัปดาห์ที่แล้วเออเกือบเดือนแล้วนะอันนี้มีคนดู สองพันหกร้อย เองอะอันนี้ สองพันเจ็ดร้อย ห้าพันสองร้อย เออไม่เคยคิดเลยฮะสีวิธีหาเงินแสน S เกมนี่ไม่เคยมีคนดูเลยมันจะดีไหมเนี่ยถ้าผมไปซื้อการ์ด capture มาแล้วก็มา stream เกม มันจะมีคนดูไหมนะกล้องอันเนี้ยมัน stream ไม่ได้อะมันใช้เป็นเว็บแคมไม่ได้อะเพราะว่ามันจะดับตัวเองทุกๆสอง สองนาทีมั้งผมต้องมาคอยกดเปิดกดเปิดอยู่เนี่ยผมเคยลองเอาต่อเป็นเว็บแคมแล้วเนี่ยผมซื้อการ์ด capture มาอันนึง ส่งมาจากเมืองจีนเลยแหละ นี่ไง มันไม่โฟกัสต้องเอามาใกล้ๆหน้า โทษที ผมต่อไอ้นี่ใช่ไหมแล้วก็ไปออกคอม แล้วมันก็กล้องมันจะดับทุกๆ สอง นาที มันก็เลยทำเป็นเว็บแคมไม่ได้ละ ไม่รู้ว่าจะต่อกับมือถือได้ไหม ผมไม่ได้ซื้อไอ้ที่เป็น หกสิบ เฟรมมาด้วยสิ อันนี้มันเป็น สามสิบ เฟรม ถ้าจะ stream เกมมันก็ต้องเป็น หกสิบ เฟรมใช่ไหมซื้อใหม่ก็น่าจะหมด สองสาม พัน เงินยังไม่ได้เลยจาก YouTube สักบาท มันยังเปิดสร้างรายได้ไอ้จากโฆษณาไม่ได้ ผมก็เลยยังไม่ได้เงิน ผมไม่อยากกัดเนื้อตัวเองละกำลังเก็บเงินซื้อกล้องอยู่ อยากได้ แซด วี อี วัน ผมเคยลองมอง เอ หกพันเจ็ด แล้วมันไม่ใช่กล้อง full frame ผมว่ามันยังไม่จบนะ มันยังไม่ใช่ตัวจบแน่ๆเลย ยังไงก็ต้องซื้อ full frame อยู่ดีและผมถ่ายวิดีโออย่างเดียวด้วย ไม่ได้ถ่ายรูปเลย แซด วี อี วัน นี่คือเหมาะสุด แต่ว่า แซด วี อี วัน เวลาเราตั้งเป็นเว็บแคมมันก็จะ overheat ต้องซื้อเว็บแคมแล้วมั้ง เว็บแคมก็ตัวละพันกว่าบาท โอเค ได้เวลาปิดคลิปไปกินข้าว แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย